โอ้ยงงค่ะ เดินออกจากคลินิกมานะคะ นี่ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งเนาะ นี่ออกจากคลินิกมา ก็ยังโซโซเซเซอยู่เลยค่ะ นอน นี่นะคะจะเป็นคลินิกที่พี่นีมานะ เป็นคลินิกพี่เว คลินิกเซอร์ซินนะคะทุกคน พี่นีก็เดินข้ามถนนมา ปกติพี่นีจะเดินไปฝั่งนู้น ไปขึ้นรถไฟหรือว่าขึ้นเมโทรเนาะ อันนี้พี่นีหิวข้าว พอตื่นนอนขึ้นมา เขาให้แบบนอนเนาะก็ให้นอนดูอาการ ชั่วโมงครึ่ง ให้พี่นีดูอาการชั่วโมงครึ่ง หิวข้าว หิวข้าว เขาบอกว่าดูอาการว่ามันจะความดันเนาะว่าความดันมันจะเป็นยังไงมันก็จะเหนื่อยๆแต่รู้สึกก็มีแรง เพราะว่าก็ให้น้ำเกลือไปด้วย ตอนที่ว่าตอนที่จะให้ยาเนาะอันนี้พี่นีก็เปลี่ยนทางเดิน จะมาลองเดินตรงนี้ขึ้นรถตรงนี้เนาะเป็นในเมืองโลซานนะคะทุกคนเป็นรอบๆเมืองโลซานนะทุกคน พี่นีก็ยืนอยู่ที่บนสะพานอันนี้ก็จะเป็นธงชาติหลายๆ อันนี้พี่อยู่ บนสะพานเนาะ ถ้าไปฝั่งนู้นเราก็จะเก็บวิวได้เยอะเลย <coughs> ปกติพี่ณีจะเดิน เดินไปฝั่งทางนู้นขึ้นรถไฟหรือว่า ขึ้นรถเมโทรรถ ใต้ดินเนาะ ไปลงที่ฟองแล้วก็ต่อสาย17ไป บ้านพี่ณีเนาะ ทีนี้ ก็ ทดลองเดินดูว่ามันเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงเนาะ ดูความดัน หิวข้าวจังเลย พวกนี้พี่ณีก็จะไป ไปขึ้นเขาเนาะ นี่จ้ะ เมืองโลซานเนาะทุกคนเนาะ พี่ณีก็ยืนอยู่บนสะพานเนาะ <laughs> มันดูโหลๆเละๆนะทุกคนมันดู แล้วนอนตื่นไปเนาะแล้วเขาไม่ได้วางยานอนหลับ พี่ณี ช่วงแรกเนาะครึ่งชั่วโมงแรกเนาะ ก็หลับ แบบ หลับไปเลยอะ่ะ แล้วสักพักก็ตื่นสะลึมสะลือตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาเขาก็ เอายาออก เอายาออกแล้วเขาก็มาใส่อีก ใส่อีก อันนี้พี่ณีก็เผลอหลับไปอีกเนาะ แต่ไอตอนที่ว่ามันรอดูอาการชั่วโมงครึ่ง ตอนเรา นอนรอดูอาการชั่วโมงครึ่งนะทุกคน พี่ณี หิวข้าว ไม่เคยหิวข้าวอะไรมากมายขนาดนี้นะหิวแบบ หิวสารพัดเลยอะทุกคน หิวแบบ ตัวเบาวิวเลยอะ ตัวเบาหวิวเลย เดี๋ยวให้อีก3 ครั้งนะคะแต่ว่า มันจะมีวันวันวันเนาะ ถ้าเกิดว่าเขาให้ยา ช่วงเย็น พี่ณีจะนอนโรงพยาบาลหรือว่าจะกลับ ตอนแบบ3 ทุ่ม4 ทุ่มอะไรถ้าเราไม่เหนื่อยเนาะ เดี๋ยวก็ต้องดู พอตอน ช่วง ยาตัวนั้น พี่ณีได้นอนโรงพยาบาลแล้วพี่ณีก็กลัวเนาะ กลัว เพราะว่าถ้านอนมันไม่ได้นอนบนโรงพยาบาลเนาะนอนที่คลินิก นอนคนเดียวเฝ้าคลินิกนะ นี่ก็จะเป็นตึกโรเล็กนะคะทุกคน ชอบมากนะ ดอกอันเนี้ยชอบจริงๆเลย สวยนะคะ แวะทักทายดอกไม้หน่อยนะคะ ผ่านๆก็อย่าเขาน้อยใจ อันนี้เขาจะเรียกว่า โจทองโรซานะคะ พี่นีก็ไม่รู้ ว่าจะมาขึ้นสาย19นะสงสัยจะไม่มีสาย19พี่นีก็จะหาทางลงไปข้างล่างเนาะ ว่าเขาจะลงตรงไหน เขามีขมิ้นด้วยค่ะทุกคน มีเผือกด้วย มีมะพร้าวด้วย พี่นีหิวแล้วพี่นีอยากเข้าไป หากินจังเลยค่ะทุกคน หิวแล้วเห็นปลากระป๋องด้วย นี่พี่นีไม่อยากเข้าไป ถ้าไม่มีคนพี่นีก็จะเข้า นี่มันมีคนไม่เหนื่อย อยากซื้อปลากระป๋องไปยำกินเนาะ รถของพี่ไปแล้วคันนี้นะ ก็รอเที่ยวต่อไปเนาะ ก็รอรถเที่ยวต่อไป นี่ก็จะเป็นร้านอาหารไทยที่ใหญ่ที่สุดในโลซานเนาะ ข้างในหรูมาก พี่นีก็ตกรถไปเที่ยวหนึ่ง ทุกคนรู้ไหมที่ฟองตรงเนี้ย สมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นบ้านเก่าๆ เก่าๆอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นที่จอดรถก็จะเป็นป่าเนาะ แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์อะไรเยอะเดี๋ยวนี้เขามาทำเป็นโรงหนัง ร้านอาหาร แหล่งบันเทิงยามค่ำคืน ร้านอาหารหรูหราเลยนะ ที่ฟอง พี่นีก็จะจบคลิปนี้ไปแค่นี้เนาะ หรือว่าจะเดินไปซื้อ เพราะว่ารถพี่นีไม่รู้ว่าจะมาให้กี่นาที เพราะเมื่อกี้ขึ้นไม่ทันเนาะ ให้ยาตัวนี้มันเหมือนชุ่มชื่นนะทุกคน เหมือนมีแรงขึ้นนะคะทุกคน มันเหมือนมีแรงเนอะแล้วมันเหมือนไม่เหนื่อย เหนื่อยแต่เหนื่อยเหนื่อยตามปกติเนอะก็มันเป็นยาตัวแรกที่ทดลองเนาะเพราะว่าหมอก็ดูอาการแล้วพี่นีเหนื่อยด้วย แล้วเจ็บท้องเนาะเจ็บท้องก็เลยเดินยาเข้าทางเส้นเลือด ให้ยาเข้าไปช้าๆ เข้าไปในท้องเนาะเข้ายังไงก็ไม่รู้ <laughs> เขาพูดอธิบายพี่นีก็ มันมีร้านเล็กตรงนู้นแต่พี่นีกลัวเข้าไปซื้อแล้วตอนจ่ายเงินแล้วรถพี่นีมาพี่นีขี้เกียจไปกินข้าวที่บ้านนี่ค่ะ แต่หมอเขาไม่ห้าม ไม่ห้ามอะไรนะ กินได้ทุกอย่าง เพราะเขาอยากดูอาการด้วย อยากดูยาด้วย หมอบอกว่าห้าม อยากจะห้ามอย่างเดียวคือขนมปังกับนมพี่นีก็แต่ก่อนไม่ค่อยชอบเนาะขนมปังกับนม แต่พอหมอมาเริ่มห้ามเนี่ยอยู่โรงพยาบาลบ่อยแล้วก็เริ่มหิวขนมปัง ก็คงอีกสัก10 นาทีเนาะรถจะมานะ แต่พี่นี่ปวดแขนจังเลย สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวพวกนี้พบกันนะคะ พวกนี้พี่นีจะไปเที่ยวนะคะ ก็หมอบอกไม่มี มีแต่ดี อาการไม่เป็นไรหรอก ไปได้ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรวันเกิดจากทุกๆคนนะทุกๆท่านนะคะทุกคน